โคมครับ โคม เอ้ยโคมเอ้ยอีพ่อไม่อยู่อาการเป็นอย่างเงี้ยเอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ โคม โคมเอ้ยอีพ่อไปไหนวะ พ่อไปทำงานครับ ดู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 เขา เฮ้ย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  โคม โคมครับ เฮ้ย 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 อันเป็นยังไงเนี่ยอันเป็นยังไงเนี่ยเฮ้ย ไปวิ่งเล่นไปเร็ววิ่งเล่นไป เร็ว ดูเขาดูเขาดูเขา นี่เวลาพ่อไม่อยู่คมจะมีอาการแบบนี้ เหงาหงอยสร้อยซึมอย่างนี้ เหงาหงอยสร้อยซึมอย่างนี้เอ้ย เอ้ยห่างกันไม่กี่ชั่วโมงห่างกันไม่กี่ชั่วโมงอ่ะมามามาโอ้ ยครับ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 มามามาเร็วมามามาอุ้ยหันตูดให้ไม่สนใจเลย โอ้มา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 โอ้ โอ้โอ้โอ้ ครับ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  ปะมัมมัมปะมัมมัมปะ